ต่อไปนะคะเราจะไปเขียน Daily Log ค่ะ หรือบันทึกประจำวันนั่นเองค่ะ
อ่าต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนเจ้าตัว Daily Log กันนะคะ ก็คือบันทึกประจำวันนะคะ อันนี้มันจะเป็น day to day use เลยนะคะ มันก็คือการเขียนว่าเราอ่ะอยากทำอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันเนาะ ปกติเนยก็จะมานั่งเขียนในตอนเย็นนะคะ ก็เขียนว่าแบบโอเคพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วพอมันเปิดเปิดมา มันก็สามารถที่จะดูได้เลยนะคะ อ่า สมมุติวันนี้นะคะ เราก็ใส่ไปเลยว่าวันที่ อ่ะสิบหกนะคะ เม วันนี้เนยจะทำอะไรบ้างนะคะ เราก็ใส่ไปเนาะ วันนี้เนยจะมีต้องตัด เอ่อ ต้องวัดตัวนะคะ วัดตัว อันนี้เนยเขียนในชีวิตของเนยเลยเนาะ ก็คือเนยจะต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะ วันนี้เนยก็มีนัดกับช่างว่าจะต้องส่งไอ้เจ้าตัวไซส์นะคะ เพื่อที่จะตัดชุดนั่นเองนะคะ หารูปที่เป็นเขาเรียกว่าคอนเซ็ปต์ที่อยากถ่ายภาพลง ไอ จี นะคะ ก็จะไปดู reference ไอ จี ถ่ายภาพนั่นเอง อ่า storyboard นะคะ จะใส่ storyboard ก่อนนะคะ storyboard content นั่นเอง บวกกับ content นะคะ แล้วก็วันนี้ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือการอัดคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้จะอัดด้วยกันสี่ สี่ตอนนั่นเองนะคะ แล้วก็วงเล็บไว้ว่าเป็นสี่ เสร็จแล้วนะคะเนยมีอีกวันนี้ วันนี้เป็นวันที่เนยก็ใส่เป็นอีเวนต์ไปนะคะ เป็นวันที่เนย launch campaign Better You Better World Day วัน เนยก็ใส่ไปวันนี้นะคะ เนยโพสต์ไอ้เจ้า Day วันไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ คือการออกกำลังกาย สมมุติว่าเราเขียนตอนกลางคืนนะคะ แล้วตอนเช้าเราเปิดสมุดปราดเดียวมองปราดเดียวแล้วเราก็ไปลงมือทำนะคะ หลังจากที่เราลงมือทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนก่อนนอนก็ได้นะคะ เราก็มาเปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เราจะเขียนของวันพรุ่งนี้ ว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เนยก็จะมานั่งทบทวนว่าโอเค วันนี้เนาะวัดตัวเพื่อตัดชุด อันนี้เนยทำไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยในกลางอย่างนี้ ติ้งนิ่ง อ่า อันนี้ถือว่าเป็น task ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ reference ไอ จี ถ่ายภาพอันนี้อันนี้เนยทำเสร็จแล้วเนยก็กากบาท นะคะ แล้วก็ storyboard content แบบนี้นะคะ เนยทำเสร็จแล้วนะคะ เนยก็จะกากบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่เนยทำไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงวิดีโอคลิปนะคะ สมมุติว่า วิดีโอคลิปนี้นะคะ เนยทำได้แค่สามอัน แต่เนยตั้งใจไว้ว่าเนยจะทำสี่อันแบบนี้นะคะ แล้วเนยก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเนยพรุ่งนี้เนยค่อยทำละกันนะคะ สิ่งที่เนยจะทำก็คือการย้ายงาน นี่ อันนี้คือการย้ายงาน ปั๊บ ไปค่ะ ย้ายงานไปนะคะ เนยจะเอางานนี้นะคะไปทำนะคะ ในเดือนถัดไปนะคะ ก็คือ เราก็จะใส่ task move ไปนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ก็จะเป็นอีเวนต์นะคะ ที่เนย launch campaign day one นะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย สมมุติว่าถ้าเนยออกแล้วนะคะ เนยออกเสร็จแล้วเนยก็จะมากากบาทแบบนี้ หรือถ้าเนยบอกว่าเนยจะไม่ออกแล้วนะคะ สิ่งที่เนยทำก็คือฆ่าสิ่งนี้ทิ้ง จืด ฆ่าทิ้งไปเลยนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็วันนี้นะคะเนยรู้สึกว่าตอนที่เนยไปหา reference มาใน ไอ จี อะค่ะ แล้วเนยเจอ inspire บางอย่างก็คือการเขียนที่เป็นแบบเอ่อ doodle art นะคะ คือเหมือนเป็นการใช้การวาดรูปเป็นแบบลายเส้นน่ารักน่ารักนะคะ ในในชอบมากเลยนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเนยจะเอาเจ้าตัว doodle art เนี่ยนะคะ มาตกแต่ง bullet journal ของเนยนะคะ ขออนุญาตทำเป็น inspire ไว้นะคะ แบบนี้ แล้วเนยก็จะใส่ว่า อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ที่เนย inspire มากเลย เดี๋ยวพอเนยกลับมาดูเนยก็จะรู้ว่า เฮ้ย โอเค สิ่งนี้มัน inspire ฉันนะ เดี๋ยวเนยอาจจะเอาไปวาดรูปนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ใน bullet journal ของเนยนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ่ะ จบแล้วนะคะ อันนี้คือการเขียน daily log ของเราค่ะ